สวัสดีครับ ผมครูทิมนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องอยากจะมาคุยเล็กน้อยนะครับ เป็นเป็นเรื่องที่ผมเองก็ประสบมากับนักเรียนหลายๆคนนะครับ คือนักเรียนหลายๆคนเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเข้าไปสอบ แล้วกลับออกมาบอกผมว่า เออ ตกใจ ประหม่ากลัวหรืออะไรประมาณนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้สึกของเราตอนที่เราเข้าไปห้องสอบนะครับ คือผมจะบอกก่อนว่านักเรียนเหล่านี้เนี่ย การเตรียมตัวเนี่ยเกิดขึ้นมาค่อนข้างดีมาก past paper ทำครบทุกฉบับ ไม่เคยมีโจทย์แบบไหนที่ไม่เคยเห็นนะครับ แต่ว่าพอเราเข้าไปอยู่ในสภาวะที่มันมีแรงกดดันมหาศาล เพราะว่าการสอบแต่ละครั้งหรือบางครั้งเนี่ยมันมี ความสำคัญมากเหลือเกินอ่ะที่มันอดไม่ได้ที่เราเองก็จะแบบรู้สึกกลัวหรือว่าประหม่ากับมันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ หนึ่งเลยเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าวิธีที่ผมจะมาพูดวันนี้มันใช้ได้กับทุกคนนะ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันมีความเป็นเกี่ยวข้องกับพวกจิตวิทยาของแต่ละคนค่อนข้างสูงนะครับ และแต่ละคนเองเนี่ยก็จะมีวิธีที่เราดีลหรือว่าจัดการกับความรู้สึกตัวเองเนี่ยต่างไป มันจะไม่มีคำตอบที่เป็นแบบ one size fit all นะครับ ไม่ได้มีคำตอบที่ผมบอกแล้วจะใช้ได้กับทุกคนนะครับ แต่ว่าก็เป็นเรียกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมมาแบ่งปันแล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกคนเองเนี่ยก็ต้องหาวิธีจัดการกับความรู้สึกตัวเองต่างกันไปนะครับ คือเรื่องความกดดันกับ performance เนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องที่มีมาตั้งนานแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ หลายๆครั้งเนี่ย ผมไม่โทษระบบการศึกษานะ เพราะระบบการศึกษาเองก็ไม่เคยสอนให้เราดีลกับห้องสอบยังไงเหมือนกัน สาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันไม่มีวิธีที่ครอบจักรวาลที่ใช้ได้กับทุกคนนะครับ แต่ว่าเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่า ความกดดันของเราเนี่ย มันมันทำให้ performance ของเรามันเกิดอะไรขึ้น ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ทุกคนเนี่ย หลายๆคนที่เป็นนักเรียนอาจจะเกิดไม่ทันนะครับ แต่ว่า รอบชิงชนะเลิศเป็นอิตาลีกับบราซิล แล้วต้องเตะลูกโทษ ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดบราซิลได้ไปสามลูก อิตาลีได้สอง แล้วโรเบโต บักโจเตะเป็นคนสุดท้ายลูกที่ห้านะครับ ก็คือถ้า บักโจเตะเข้า เตะต่อ บราซิลต้องเตะต่ออีกลูกนึง แต่ว่าถ้าบักโจเตะไม่เข้า ก็จบเลย อิตาลีแพ้นะครับ แล้วคือ คุณต้องเข้าใจว่ามันเป็นรอบชิง และนี่คือแบบการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในสี่ปีอย่างเงี้ย แรงกดดันมันมหาศาลมากขนาดนักฟุตบอลมืออาชีพเองเนี่ยก็พลาดได้นะครับ หลายๆคนถ้าไม่เคยเห็นก็ไปดูลูกนั้นใน YouTube แล้วกันเนาะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นกับทุกคนจริงๆ ถึงแม้แบบนักกีฬาระดับมืออาชีพที่แบบเป็นมืออาชีพที่สุดของโลกเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันจริงเสมอเนี่ยคือ ถ้าเรานิ่ง outcome มันจะออกมาถึงไม่ดีที่สุดนะ แต่มันจะดีกว่าในจุดที่เราไม่นิ่งเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าเออคุณก็แค่ทำใจของคุณให้นิ่งนะ แต่ว่า วิธีที่ผมใช้จัดการกับตัวเองเนี่ยคือ ผมเคยศึกษาปรัชญาของกรีกนะครับชื่อ Stoicism นะครับ คือเอาแบบสั้นๆเลยแล้วกันนะก็คือกรีกเนี่ยในช่วงประมาณ สี่ร้อยถึงสามร้อย ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยเขาจะมี concept หนึ่งที่เรียกว่า eudaimonia นะครับ eudaimonia เนี่ยเป็นคล้ายๆกับแบบ สภาวะของจิตใจที่ คนทุกคนควรจะไปถึงจุดนั้นคือสภาวะของจิตใจที่มีความสุขอย่างนี้นะแต่ว่าในในแบบการมีความสุขของชาวกรีกปรัชญากรีกเนี่ยมันก็ลึกหลายชั้นนะแต่ว่า Stoicism เนี่ยเป็นปรัชญาแบบหนึ่งที่ เป็นทางไปสู่ eudaimonia ได้ทางทางปรัชญากรีกก็มีหลายสายนะครับแต่ว่า ถ้าเอา ความเข้าใจของ Stoicism แบบแบบง่ายๆเนี่ย Stoic เนี่ยแปลว่าแข็งแกร่งนะครับ ถ้าให้เราคิดบุคคลคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของความเป็นสโตอิกชัดๆเลยเนี่ย ให้ให้ลองนึกถึงเจมส์บอนด์ เจมส์บอนด์เนี่ยถ้าใครเคยดูหนังเจมส์บอนด์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเจมส์บอนด์จะเป็นคนที่นิ่งมาก ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนจะโดนผู้ร้ายจับไปทรมานหรือเจมส์บอนด์เป็นคนที่ไม่เคยแสดงความกลัวความตกใจหรือว่าความประหม่าใดๆทั้งสิ้นนะครับจะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้ control ทั้งหมด แต่ว่าผมไม่ได้บอกให้ทุกคนเป็นแบบเจมส์บอนด์นะแต่ว่าผมแค่บอกว่าเจมส์บอนด์เนี่ยคือบุคคลที่ที่สาธิตความเป็นสโตอิกที่ที่ perfect ให้ให้ให้ได้รับรู้นะครับคือจริงๆวิธีคิดของสโตอิกเนี่ยคือ โลกนี้มันมีปัจจัยอยู่สองแบบนะครับคือ สิ่งที่เราควบคุมได้ กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ คนที่เป็นสโตอิกเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับเราไม่สามารถไปควบคุมมันได้เราแค่ทำใน part ที่เราควบคุมได้เนี่ยให้ดีที่สุดนะครับแล้วที่เหลืออะไรจะเกิดเนี่ยมันก็ต้องเกิด ก็คือวิธีคิดก็คือทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ย เราก็แค่ลองคิดดูว่าเอ๊ะวันวันหนึ่งเนี่ย มันมีเรื่องที่ดีที่สุดที่จะเกิดกับเรา มันมีอะไรบ้างแล้วก็เรื่องที่แย่ที่สุดที่จะเกิดกับเราได้ในวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้เตรียมใจเราเวลาที่สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วอ่ะเราจะได้ไม่ตกใจเกินไป ผมไม่ได้บอกว่าคนที่เป็นสโตอิกเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกนะครับแต่ว่าคนที่ ดำเนินชีวิตตามแบบของสโตอิกเนี่ยคือเขาแค่ตระหนักถึงเหตุการณ์ที่มันจะเกิดแล้วเวลาที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย เขาก็ไม่เซอร์ไพรส์ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เศร้าไม่เสียใจไม่ตกใจไม่ดีใจนะเขาแค่เตรียมไว้แล้วมันก็จะเหมือนกับว่าเวลาเราโดนชกอะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราจะโดนชกแล้วเราเกร็งกล้ามเนื้อรับก่อนนะมันจะเจ็บน้อยกว่าเวลาที่เราเกร็งกล้ามเนื้อรับไม่ทันมันเป็นความรู้สึกคล้ายๆแบบนั้นสำหรับคนที่เป็นสโตอิกนะครับ ก็ วิธีที่ทำก็แล้วแต่คนนะแต่ว่าหลักๆก็คือความเตรียมพร้อมว่าเฮ้ยวันนั้นมันจะเกิดอะไรแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ปรัชญานักนักปรัชญาของสโตอิกพูดตรงกันทั้งหมดเนี่ยก็คือคนเราเนี่ยบางทีอ่ะได้รับความเสียหายจากการที่เราไปกังวลถึงอะไรสักอย่างที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มากกว่าอะไรสักอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนั้นเองด้วยซ้ำคือหลายๆคนก็คงผ่านนะว่าบางทีมันมีเหตุการณ์ในชีวิตของเราที่แบบบางทีเราก็นั่งกังวลถึงมันว่าเฮ้ยถ้ามันถึงวันนั้นแล้วไอ้เนี่ยจะเป็นยังไงเป็นถึงมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยจิตใจเราหรือว่าร่างกายเราเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ suffer ไม่ได้รับความเสียหายเท่ากับไอ้เวลาที่เรานั่งกังวลเกี่ยวกับสิ่งนั้นด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยมีอาจจะเป็นเรื่องทางพันธุกรรมทางการเอาตัวรอดของสปีชีส์อะไรสักอย่างที่ทำให้เรามีสภาวะทางจิตใจที่กังวลไปก่อนนะการเอาตัวรอดของสปีชีส์นะแต่ว่า หลักๆก็คือถ้าเราตระหนักได้ว่าการกังวลเหล่านั้นนะมันมันไม่จำเป็นแล้วก็ความรู้สึกเราเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ด้วยซ้ำนะเพราะมันไม่แค่เคมีในร่างกายนะครับ ถ้าเราพยายามดีลกับมันฝึกให้เป็นลักษณะนิสัยเนี่ยเราจะสามารถนิ่งได้นะครับในในสภาวะที่มันถึงห้องสอบแล้วก็การจำลองสภาวะห้องสอบบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ เตรียมร่างกายให้เราพร้อมในเวลาสอบจริงเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้แหละที่ที่ผมจะจะมาแบ่งปันนะนี่คือวิธีที่ผมใช้นะครับหลายคนถ้าถ้ามีวิธีอื่นๆในการเตรียมความพร้อมกับอารมณ์ตัวเองเวลาที่เข้าไปทำอะไรที่สำคัญจะเป็นการสอบการสัมภาษณ์งานการ present งานที่สำคัญหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเนี่ย ก็มีอะไรดีๆก็แบ่งปันกันนะครับผมมีแง่มุม